สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ไม้ปักเบ็ดหลังบ้านครับกินใกล้ๆครับก็เลยใส่ขาสันมาอันนี้เบ็ดสีมะลำใส่อีกเจ็ดหลัง มื้อนี้มีสองเงียครับเงียขี้เดือนพี่น้อง ครับแล้วก็เงียแมงครับผมนี่ไม้บรรยากาศ หลังบ้านครับ แถบสาใหญ่บ้านหมู่บ้านครับผม กินใกล้ๆบ้านครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่ครับผมพี่น้อง วิดีโอตอนใส่ ได้อยู่ ฮะ
ค่ะ มันหมานเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากิน
อันนี้ใส่ขี้เดือนครับ
หลังนี้เราสิเปลี่ยนเป็นใส่ขี้ไก่เดือนนะจ๊ะ นี่
ขับหลังเลย อู้
ขี้ไก่เดือน ภาษาไทยเรียก ไส้เดือน กิ้หรีด ภาษาไทยเรียก จิ้งหรีด ไปครับ เดินทางต่อ บ่ได้ใส่ไก่แล้วจ้านี่ ใส่หลังบ้านนี่ บ้าน ฝนกระตกนะจ้าฝนไล่
นะครับพี่น้อง ฝนลิ้นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งตอนยามตอนแรงเดี๋ยวผมใส่แล้วเดี๋ยว ให้เบิ่งตอนยามตอนแรงครับผมเดี๋ยวหาเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องกบ ครับ พอดีเห็น น้ำแห้งเห็นกบพอดีเล่นน้ำอยู่ ใส่ไงครับพี่น้องก่อนไปยามเบ็ดหมานหมานหมาน กบกบ จังหาขาครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้แดกกันเลยครับพี่น้องมามามา คิดจะได้ บ่ นี่จะได้นี่สิเดือน บ่หลอนครับพี่น้อง หลังพุ่นกะบ่หลอน
<laughs> มิดอิมซิม
ครั้งนี้ก็ บ่กินแมงบ่พี่น้อง นี่เนี่ยสีเดือนว่าจะได้ เบิ่งกัน น้ำมันลึกครับพี่น้องก็เลยได้ปัก ลงลึกแน่หน่อย บ่หลอดนะครับ โอ้คือบ่เนาะพี่น้องมือ คิดเลย อันนี้ก็
เอา
โอ้ย อันนี้ก็ร้อน อันนี้ว่าจะได้ บ่ร้อนครับพี่น้องมัน ถ่ายวิดีโอก็ได้ เป็นแนวเด้อย่างเอาฝันซ้ายฝันขวาอยู่ บ่ร้อนบ่ร้อนปลาบ่กินแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะคมใหญ่บ่ ได้ น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องดึงเบ็ดยอมๆเลยพี่น้อง หลังพุ่นดึงเบ็ดยอมๆแล้วครับบ่ฮู้ว่าปลาหยัง เดี๋ยว ใส่ดังนี้ซะก่อนใจเย็น พี่น้องดึงเบ็ดยอมๆเลยพี่น้องอู้ยปลาควาครับพี่น้องไข่สวยครับ
บ่แม่นไซส์สวยแล้วครับ
โอ้พี่น้อง ดู กินเลิกครับพี่น้องกินเลิก โอ้พี่น้องมึง ใส่สวยๆ แต้มแรกครับแต้มแรก กบกูสิบ่ออก
ก็สิกินเลิกแท้
บ่ลึกปานใดดอก ครับ พี่น้อง ใส่สวยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวถ้าติดตามไปเบิ่งขั้นต่อไปเลยครับแต้มแรกครับพี่น้อง อู้หมื่น อู้พี่น้องแต้มสองครับไปเข็ง ตายบ่
กำลังเซ่อๆบ่ กำลังเซ่อๆ
เข็งไงนะครับ3 นิ้ว
เด้มันแต่ว่า
แต้มสองครับแต้มสองพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งแต้มต่อไปเด้อครับเด้อบ่ได้อัดเงาปานใดผู้สาวห้องกระทายเทื่อแรกครับ ก็เลยยังถ่ายแบบอันนี้อยู่ เดี๋ยว เฮาหมานแต้มเลยเดี๋ยวเฮาสิ อัดสู่เบิ่งนะครับเนาะ มีหลังหมานบ่หมานแล้วครับอันนี้แต้มที่สองครับอย่ามาหลายหลังแล้ว กินเลิก เอา อู้ไปเข็งไงแล้วครับ เข็งอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สามครับ ปลายังเนาะบอลอยู่ทางหุ่น ครับ มายังมา คอแสงน้ำครับ น้องคอเป็นไง แต้มที่สี่ครับผม ที่บ่ได้ถ่ายตอนย่างแต่ละหลังละหลังนะครับที่ได้ถ่ายแต่ตอนหมานปลาครับเพราะว่าผู้สาวเป็น มือใหม่ ถ่ายบ่ค่อย เราที่ย่างตกกันแท้นะ <laughs> อันนี้แต้มที่สี่ครับพี่น้องครับ ขนาดแต้มหากับกบใหญ่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับใส่งามอยู่โอ้ แต้มที่ห้าครับพี่น้องครับเยี่ยมครับ แต้มที่ห้าครับให้สวยๆ เดี๋ยวไปติดตาม แต้มต่อไปเลยครับผม เอาไว้ โยโย ครับ ใส่ งามจังหน่อยอยู่ครับผมไม่ไง หน่อย แต้มที่หกครับพี่น้อง มันอยู่ครับมันอยู่ โอ้กินลึกยังไหม ครับ อันนี้ซุ่มได้ตอนพยายาม รอบแรกครับนี่ ไปเคียงสามประคอหนึ่งอันนี้ฟ้ามันห้องก็ฟ้าเหลี่ยมเลยบริไทยพี่น้องเบิ่งครับ นี่สรุปหกแต้มครับพยายามมาบังหัน พี่น้อง
ตาย
คอตรงๆนะครับ ในหกแต้มครับพี่น้องครับปลาค่อน้อยตายตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวฝากติดตามผมต่อไปครับพี่น้อง